ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ขอนำเสนอวิดีทัศน์ประกอบการคัดเลือกสถานศึกษาต้นแบบ ส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต องค์ประกอบที่ 1 ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนากลาง มีการส่งเสริมสนับสนุน และกระตุ้นให้ผู้เรียนผู้รับบริการ เกิดการใฝ่หาความรู้ในเรื่องที่ตนมีความสนใจ โดยการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ เข้ามาใช้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงการเรียนรู้ด้วยตนเอง ได้อย่างสะดวกทุกที่ทุกเวลา มีการจัดทำสื่อความรู้ทางออนไลน์ ผ่านช่องทาง YouTube TikTok Facebook เช่น เรียนภาษาอังกฤษง่ายๆ สไตล์กศน. ทาง YouTube ช่องกศน.อำเภอนากลาง เรียนชีวะง่ายๆ สไตล์กศน. ทาง TikTok ช่อง KSN นากลาง เผยแพร่ความรู้ส่งเสริมการอ่านผ่าน Facebook ทางเพจ ห้องสมุดประชาชนอำเภอนากลาง ผลิตสื่อแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา เช่น โปรแกรมการเรียนรู้ออนไลน์ ลำพูออนไลน์ Learning Center หรือ LOLC แอปพลิเคชันนากลาง NFE ออนไลน์ จนได้รับโล่รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดสื่อสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาระบบราชการ ของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีพุทธศักราช 2565 นอกจากนั้นยังมีการจัดและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ และส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนทั้ง 9 แห่ง ในเขตพื้นที่อำเภอนากลาง มีการส่งเสริมสนับสนุน ให้ภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ร่วมกันพัฒนาแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้เป็นสถานที่ในการจัดการเรียนรู้สำหรับคนในชุมชน โดยมีผลงานเชิงประจักษ์โดดเด่น และสามารถเผยแพร่ได้ เช่น เมืองหมอยา ศูนย์เครือข่ายด้านปศุสัตว์อำเภอนากลาง โรงเรียนผู้สูงอายุ ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้อำเภอนากลางทั้ง 4 แห่ง องค์ประกอบด้านที่ 2 นวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา ศูนย์การเรียนรู้อำเภอนากลางมีการพัฒนานวัตกรรมในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยนำเทคโนโลยีเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ต มาประยุกต์ใช้และพัฒนาการทำงาน อีกทั้งยังพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ให้เป็นระบบออนไลน์ ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ได้อย่างสะดวกทุกที่ทุกเวลา นอกจากนี้ยังมีการเก็บรวบรวมสถิติผู้ใช้บริการ ประเมินผลการนำนวัตกรรมไปใช้ และการรายงานผลการใช้นวัตกรรมแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อการเรียนรู้ ดังกล่าวข้างต้น เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาหาแนวทาง การพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม ให้สามารถตอบโจทย์ต่อความต้องการและบริบทที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาที่ครอบคลุมและทั่วถึง ในระดับพื้นที่ได้ตามลำดับ องค์ประกอบที่ 3 ผลลัพธ์ต่อผู้เรียนผู้รับบริการที่เกิดจากการดำเนินงานของสถานศึกษา ในการดำเนินงานจัดการศึกษาของศูนย์การเรียนรู้อำเภอนากลาง ส่งผลให้ผู้เรียนผู้รับบริการสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ ได้อย่างสะดวกและทั่วถึง ผ่านนวัตกรรมแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อการเรียนรู้ ที่สถานศึกษาพัฒนาขึ้น อีกทั้งยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ด้วยตนเอง ก่อให้เกิดทักษะในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และจากการดำเนินงานจัดการศึกษาที่ผ่านมา ผู้รับบริการของศูนย์การเรียนรู้อำเภอนากลาง ได้นำความรู้ที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรม ไปพัฒนาต่อยอดเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับสถานศึกษาและคนในชุมชนได้ มีการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การร่วมมือในการพัฒนาการศึกษา พัฒนาแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ พัฒนาสังคมและชุมชน ให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนตาม